ไม่ มันอยู่ข้างบน ไม่ได้อยู่ข้างล่าง
เทียนเนี่ยคนละเหรียญ นี่ได้เหรียญเดียวหนึ่ง บ่เห็น นั่นเด้ นั่นเด้ อยู่หน้าน้องน้อย อยู่เทียนน่ะ เออ นั่นเด้ นี่ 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 ได้แล้วบ่ แล้วเนี่ย
เราได้แล้ว
ใส่กระเป๋าเงินเป็นขวัญถุงไว้
พ่อใหญ่ได้แล้ว
พ่อใหญ่ได้แล้ว 32 เหรียญโน่น
ดอกไม้มันเลยบ่เห็น
เออ มันบ่ม มัน
ดอกไม้นั่นเด้
ได้บ่ผู้เฮ็ด เหรียญใหม่ เหรียญใหม่
อยู่ข้างเทียนนั่นล่ะ
เออ มันจะอยู่ข้างเทียน ให้แล้ว ให้หมอ
หมอได้ยัง ตีได้ยัง
ผู้ใดบ่ได้
อ้วนเอาหรอ
ไอ้อ้วนได้ละบ่ อ้วนได้ละบ่ เอาไปให้ยายหนูนี่ ให้ยายหนูนี่
เดี๋ยวสิว่าบ่ได้
เออ
อันเดียวเหรียญหนึ่งอะนั่นน่ะ นี่เดียว
นี่ โอ้
อ้อยได้ ใส่ขวัญถุง
ได้อ้อยได้แล้ว
อ้อยได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว ยายหนูได้แล้ว เออ ไปให้ยายหนู
ยายหนูเอาให้แล้ว
ก็เย็นได้แล้ว
แล้วใคร
แล้วแบ่งพันไหนบ่ ให้แบ่งเลย แบ่ง ยายให้ยายหนูก็ได้ ยายให้แบ่ง
เออ เออ โอเค เอาไปให้ยายหนู
อันนี้อยู่ได้แล้วค่ะ เอาไปให้นะจ๊ะ นะจ๊ะไหนเลย
เนี่ย
ตาดีเถอะว่ายายเจ๋
เอายายแบ่งได้หลายเหรียญนะ
เออ นางเป็นเนาะ
ใช่ ที่มาหาแต่
นี่ไงอันนี้
มาหาแต่เงินแต่ยาย
ใจเกือบหักยายเปลงหลายก็
นี่มาหาเงิน
จังใด ตำบักสีดาก็เอิ้น
พี่หน่อยก็มาหาเอาเงิน
นอนเลยก็เอิ้น